Go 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 สวยงามฮะ กว่าจะมาถึง run นี้นะครับ สี่ run หก run แปด run นะฮะ โอ้โห ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ ผู้ใหญ่ยังเหนื่อยเลยฮะ ปึ๊บ ก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับ ในการฝึกซ้อมแล้วก็เตรียมตัวมาแข่งขันนะฮะ แล้วก็ การทำได้ดีหรือไม่ดีในวันแข่งขันด้วยเนาะ สภาพจิตใจหรือว่าสภาพร่างกายนะครับ มาแล้วเรียบร้อยน่าจะฉีกขาดเป็นวิลล่า อู้หู เบรกวิลล่าเบรก วิลล่าหันหัวกลับมานี่ กลับมาหนึ่งเนินอยู่บนเนินลุกขึ้นมาขึ้นมา อ่ะเบรกอ่ะรอเพื่อนแล้วก็ตามไปด้วยคอปเตอร์ โอเคอ่ะจับมือกันหน่อย